ฮัลโหลสวัสดีครับ กูครับ แม่ ไม่รับ พ่อ ไม่รับ ไม่มีใครรับสายผมเลย ไม่มีใครตอบแชทผมด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาแบบผมแล้วก็มีปัญหานะผม อยากจะบอกใครสักคน แต่บอกเขาไม่ได้ ถึงจะเป็นใครก็เถอะ ขอแค่สักคนนะผม เพราะฉะนั้นนะผม พรรคของพวกเรามีเพจนะผมที่จะจัดตั้งขึ้นมานั่นคือเพจร้องทุกข์นะผมไม่ว่าคุณจะมีปัญหา100 8 1,000 10อะไรก็แล้วแต่นะผม แล้วต้องการใครสักคนในการดูแล take care หรือว่าห่วงใยมีแอดมินสุดสวย2 3 4 5 คน 7 8 9 10 มีเต็มไปหมดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น ฝากได้ฝากตัวด้วยนะครับผม เบอร์ 1
คุณผู้หญิงเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ ประจำเดือนมาแต่ก็ไม่ได้เอาผ้าอนามัยมา จะไปขอยืมเพื่อน เพื่อนก็ไม่มีให้แต่จะไปซื้อที่สวัสดิการก็ไม่อยากเสียเงินอีก ถ้าคุณเลือกเบอร์หนึ่งของเรา เรามีข้อเสนอดีๆ มาแนะนำให้คุณทุกคนค่ะ ทางเรานะคะจะมีภาษีผ้าอนามัยให้กับนักเรียนหญิงทุกคนค่ะ ถ้าใครมีปัญหาประจำเดือนมานะคะ สามารถไปใช้ผ้าอนามัยได้ที่ห้องน้ำนักเรียนหญิงทั่วโรงเรียนเลยค่ะ ถ้าคุณอยากให้เบอร์หนึ่งของเราเป็นตัวเลือกดีๆสำหรับคุณ เลือกเบอร์หนึ่งสิคะ แล้วพรรคเลือดอินทนิลของเราจะไปช่วยคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะ
ลุกขึ้นยืนไม่ไหวเธอคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตาย
ยังไงต้องรับให้ได้ ว่าชีวิตแค่โดนทำร้าย
โดนทำลา ยแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลา
ทำลายก็แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่
ย แต่วันนี้หัวใจ สลาย แต่ถ้าเราก็แค่เจ็บปวด
ไม่มีค่า ให้มันทำลายชีวิตไม่ได้
แต่มัน ไม่ได้
เฮ้ยอยากร้องเพลงประกวดจังเลยแถวนี้มีไหมพี่
ไม่มีเลยน้องจะหาจากที่ไหนก็ไม่มีเหมือนกันนะ
นี่สิ
พรรคของเรามีเวทีสานฝันให้คนนี้มีความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองในการแสดงพื้นที่ เป็นเวทีในการแสดงพื้นที่ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเอง เลือกพรรคเบอร์หนึ่งสิเลือกอินทนิลสิมีเวทีสานฝันนะครับ ในการ เป็นเวทีสานฝันในการสร้างความสามารถเฉพาะตัว แล้วก็เปิดให้คนอื่นได้รู้ว่าเรามีความสามารถเฉพาะตัวว่าอะไรบ้างครับ เลือกเบอร์หนึ่งนะครับพรรคอินทนิลบ๊ายบาย
โอ๊ยไม่มีอะไรทำงาน
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำงานเลยอยากฟังเพลงนะ แต่โรงเรียนก็ไม่เคยเปิดให้เลย
ต้องได้ฟังแล้วแหละ เบอร์หนึ่ง ถ้าคุณเลือกเรา เราจะเปิดเพลงให้คุณฟังทุกวัน เสียงตามสายยังไงล่ะ
แล้วเสียงตามสายของเราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ถ้าหากคุณอยากขอเพลงขอมาได้ที่เพจสภานักเรียน แล้วเราจะเปิดเพลงที่คุณขอให้คุณฟังทุกวันเลย เรามาเลือกเบอร์หนึ่งกันนะคะ
Sunday.